สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจุฑามาส เฮงสันเทียะ รหัส หกห้าศูนย์เก้าสองเก้าเจ็ดแปด ลำดับที่ ห้าสิบห้า วันนี้เราก็จะมาเขียนกราฟกลไกของปฏิกิริยาแบบต่างๆ โดยที่ปฏิกิริยาแรกของเรานะคะก็คือ consecutive reaction เราก็จะมีค่า A เท่ากับ สอง ค่า C เท่ากับ ศูนย์จุดแปด เราจะมาเริ่มหาค่า x โดยการใช้สูตรเท่ากับ x ศูนย์ fib คูณด้วย exp วงเล็บ ลบ a fib คูณ t วงเล็บปิด enter เราก็จะได้กราฟประมาณนี้นะคะ ต่อมาเราจะมาหาค่า y โดยการใช้สูตรเท่ากับ วงเล็บเปิดสองอัน a fib คูณกับ x ศูนย์ fib วงเล็บปิด หารด้วย วงเล็บ c วงเล็บ c fib ลบกับ a วงเล็บปิด คูณด้วย exp ลบ a fib คูณ t ลบกับ วงเล็บ exp วงเล็บ ลบ c คูณ t วงเล็บปิด Enter เราก็จะได้กราฟต่อมานะคะ ค่า y ต่อมาเราจะมาหาค่า z โดยการใช้สูตร at บวก bt บวก ct เท่ากับ a ศูนย์ เราก็จะมาใส่ a ศูนย์ ลบ x ลบด้วย y เราก็จะได้กราฟ consecutive reaction ประมาณนี้เลยนะคะ ต่อมากราฟที่สอง เราจะกำหนดให้ค่า a เท่ากับหนึ่ง f เท่ากับ ศูนย์จุดห้า โดยที่กราฟนี้ก็จะเป็น parallel reaction อันแรกจะใช้สูตรเท่ากับ x ศูนย์ คูณ exp วงเล็บ ลบ วงเล็บ a บวกกับ f วงเล็บปิดคูณด้วย t แล้วก็วงเล็บปิด วงเล็บ x ศูนย์ fib exp ลบกับ คูณกับเวลา อ้อ คูณกับเวลา กับเวลา วงเล็บปิด เราก็จะได้กราฟมาแบบนี้แล้ว ต่อมาเราจะมาหาค่า y โดยการใช้สูตรเท่ากับ วงเล็บ a คูณกับ x ศูนย์ หารด้วย a บวกกับ f จากนั้นคูณด้วย หนึ่ง ลบ exp วงเล็บ ลบ วงเล็บ a บวก f วงเล็บปิด คูณ เวลา เราก็จะได้ค่า y มาแล้ว ต่อมาเราจะมาหาค่า z โดยการใช้สูตรเดิมเลยนะคะ ก็คือ x ศูนย์ ลบด้วยค่า x ลบด้วยค่า y เราก็จะได้กราฟ parallel reaction แล้วนะคะ ต่อมากราฟที่สาม reversible reaction โดยที่ค่า a เท่ากับ หนึ่ง ค่า b เท่ากับ ศูนย์จุดห้า เราจะมาหาค่า x โดยใช้สูตรเท่ากับ วงเล็บ x ศูนย์ ฟิปหารด้วย วงเล็บ a บวกกับ b คูณกับ วงเล็บ b บวกด้วย วงเล็บ a คูณ exp วงเล็บเปิด ลบ วงเล็บเปิดอีกรอบนึง a บวกกับ b คูณกับ time เสร็จแล้วก็ปิดวงเล็บสามอัน จากนั้นเราจะมาหาค่า y กันนะคะ โดยการใช้สูตรเนาะง่ายๆก็คืออืมหาค่า b เนาะก็คือใช้ x ศูนย์ มา ลบกับ x โอเค เราก็ จะได้กราฟ reversible reaction นะคะ โดยที่ กราฟนี้เนี่ยก็จะมีค่า a a นะคะ มากกว่าค่า b เนาะ ต่อมาเป็นกราฟที่สี่นะคะ ก็จะเป็น reversible เหมือนกัน กำหนดให้ค่า a เท่ากับ ศูนย์จุดห้า ส่วนค่า b เท่ากับ ศูนย์จุดห้า เหมือนกัน เราก็จะใช้สูตรเท่ากับ วงเล็บ x ศูนย์ หารด้วย วงเล็บ a บวก b คูณด้วย วงเล็บ b บวกกับ วงเล็บ a คูณ exp แล้วก็ลบด้วย a บวก b คูณด้วย เวลา เราก็จะได้กราฟของค่า x มาแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาหาค่า y โดยใช้สูตรเดิมเลยก็คือเอา x ศูนย์ มาลบกับค่า x ของเรา ก็จะได้ค่าออกมาแล้ว เราก็จะได้กราฟ reversible reaction ที่มีค่า a กับค่า b เนี่ยเท่ากันนะคะ อันต่อมาเป็นกราฟที่ ห้า นะคะ โดยที่ค่าเป็นกราฟ reversible เหมือนกัน โดยที่ค่า A เนี่ยก็กำหนดให้เป็น ศูนย์จุดหก ส่วนค่า B กำหนดให้เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง เราก็จะมาหาเหมือนเดิม โดยการที่ใช้สูตร x เท่ากับ วงเล็บ x ศูนย์ หารด้วย a บวกกับ b แล้วก็คูณด้วยวงเล็บ b บวกกับวงเล็บ a คูณกับ exp ลบของ a บวก b วงเล็บคูณด้วย t แล้วก็วงเล็บ ก็จะได้ค่าของ x มาแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาหาค่า y โดยการใช้สูตรเดิมก็คือ x ศูนย์ ลบกับแกน x ของเรา เราก็จะได้ค่า y ออกมาแล้วนะคะ แล้วเราก็จะได้กราฟของ reversible reaction โดยที่ค่า b เนี่ยจะมากกว่าค่า a นะคะเราจะได้กราฟมาประมาณนี้ กราฟสุดท้ายนะคะก็คือกราฟที่ หก เราจะให้ค่า a เท่ากับ หนึ่ง โดยที่กราฟนี้เนี่ยก็จะเป็น first order reaction เราก็จะมาหาค่า x โดยการที่ใช้สูตรเท่ากับ x ศูนย์ คูณกับ exp วงเล็บลบ a แล้วก็คูณกับ t เล็บปิด enter ต่อมาเราก็จะมาหาค่า y โดยการที่จะใช้สูตร x ศูนย์ fib ลบกับค่า x เราก็จะได้กราฟ first order reaction มานะคะ แบบนี้เลย เราจะได้กราฟ first order reaction มานะคะ ต่อมา ต่อมาเราก็จะมาดูอ้างอิงกันนะคะ โดยที่อ้างอิงที่เราใช้ทำกราฟของปฏิกิริยาต่างๆนะคะ ก็จะได้มาจากการค้นค้นเว็บนี้เลยนะคะ แล้วเราก็เจอเว็บแรก เรากดเข้าไปที่เว็บแรกนะคะ พอกดเข้าไปเนี่ย เราก็จะได้ paper แบบนี้เลยนะคะ เราก็จะใช้อ้างอิงจาก paper นี้ แล้วก็ เราก็ใช้สูตรต่างๆด้วยนะคะ สูตรต่างๆเนี่ย เราก็จะใช้จากสูตรต่างๆ เราก็จะใช้จากหนังสือเล่มนี้นะคะ สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ